สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีเพาะเมล็ดมะม่วงจ้า ขั้นตอนแรกมะม่วงที่ซื้อมานะจ้า เราก็ปอกเปลือกก่อนจ้า ปอกเปลือกก่อนจ้าพี่น้อง กินเนื้อมันก่อนจ้า เอาเม็ดมันที่อยู่ข้างในน่ะจ้า นานๆทีจะได้กินมะม่วงไทย ปอกเสร็จแล้วก็โชยเนื้อก่อนจ้า
今何ママタッチにしよう。タッチしたんです。
นานๆทีจะได้กินอยู่นี่พี่น้อง ราคามันก็แพงอยู่จ้ะมะม่วงไทยๆเฮาเนาะ
こう
มะม่วงไทยก็แพงหน่อยอยู่ที่นี่ นานๆทีจะได้กินกัน
แกะเมล็ดอีก
แล้วก็เอาเมล็ดล้างจ้า เอาเม็ดมันล้างให้สะอาดจ้า
大変大変な。
เนี่ยจ้า จะได้แบบนี้จ้า
青ひょひょだ。
ล้างเสร็จก็ทำการปอกจ้า
อือฮึ
อันนี้เป็นมะม่วงมหาชนกจ้า เนื้อมันสิอ่อนมันก็ปอกง่าย ถ้าเป็นมะม่วงอย่างอื่น เนื้อมันสิแข็งจ้า เม็ดมันสิแข็ง เปลือกมันน่ะจ้า ระวังมือนะจ้า เวลาเอ่อปาดน่ะ
もうみんな。
เนี่ยจ้า เอาออกมาแบบนี้จ้า ก็
卵でしょ。
ああ
จะได้แบบนี้ เนี่ยจ้า แล้วก็เอาสีดำๆออกนะจ้า เขาเอิ้นอิหยังไอ้เปลือกมันบ่จ้า เนี่ยจ้า ที่รัฐเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยจ้า
中か
ปอกทิ้งให้หมดเลย
取れるわ。
แกะออกจ้า
あ、
ค่อยๆปอกเด้อพี่น้อง
中取れた。どうするよ。
เนี่ยจ้า
あれまだ取れないね。
แล้วก็นำไปแช่น้ำจ้า
まあ、いるかじゃ。
เนี่ย อันมะม่วงที่รัฐถือมาเนี่ยเป็นเริ่มออกหน่อแล้วจ้า เป็นมะม่วงฟิลิปปินส์จ้า แล้วแช่ไว้ได้สี่คืนแล้วจ้า
เอา
พยายามเปลี่ยนน้ำทุกวันนะจ๊ะ
ละ
เปลี่ยนน้ำคู่มือจ้า เพื่อเอาสิ่งสกปรกออกนะจ้า แล้วก็แช่น้ำหม้อ แช่หม้อไว้ในน้ำ
ก็แช่
สามสี่คืนนะจ้า เดี๋ยวกหน่อก็สิออกมา นะจ้า
ないない。
แช่ไว้ทิ้งไว้เลยจ้า เปลี่ยนน้ำทุกวันจ้า แล้วก็นำกระถางมาจ้า ใส่ดินจ้า อันดินละสิผสมแกลบนิดหน่อยจ้า นะจ้า เอาท้องเขาคว่ำลงจ้า แล้วก็เอานอเขาโผล่ขึ้นมาตรงหัวเขานะจ้า เนี่ยโผล่ขึ้นมาตามที่รัฐทำเลย แม่จ้า แล้วก็ทำการรดน้ำจ้า ให้ชุ่มเลยจ้า อยู่บ้านเฮาอยู่เมืองไทยน้ำมันสิไอ ไอ้บ่แม่นน้ำพี่น้องขออภัย ไอ้นั่นจ้าไอ้แดดมันสิมีแดดจ้าหดน้ำทุกมื้อเด้อจ้าอยู่ญี่ปุ่นอากาศมันหนาวกะสิโดนๆสองสามมื้อหดเทื่อจ้ะ เนี่ยจ้าออกมาวางไว้อย่างนี้จ้า ไอ้ที่ไอ้เนี่ยมะม่วง น้ำดอกไม้จ้ะที่เห็นเนี่ยจ้าหน่อขึ้นมาแล้วจ้า
อันนี้แบบ
มะม่วงน้ำดอกไม้เราจะมีมะม่วงกินแล้ว
เพีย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 
เนี่ยจ้า อร่อยอร่อย ไม่รู้อร่อยหรือเปล่านางบอกอืม แซ่บหลายหือจังใดบ่เฮ็ดปากแยะๆอยู่จ้ะ สีหน้าแยะๆอยู่ <laughs>